กลายเป็นประเด็นร้อนต้อนรับต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกรณีของดาราสาวอย่างใจบัวฮิดดิ้งที่ล่าสุดจับมือทนายตั้มเข้าแจ้งความเหตุโดนตำรวจรายหนึ่งลวนลาม กลายเป็นเรื่องราวที่สังคมกำลังจับตามอง ทั้งนี้ใครที่เคยติดตามละครช่องเจ็ดมาตลอดก็อาจจะเคยเห็นและรู้จักใจบัวฮิดดิ้งกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้มากขึ้นกันครับ ห้า เรื่องจริงใจบัวฮิดดิ้งนางเอกคลื่นลูกใหม่ช่องเจ็ด เรื่องที่หนึ่งประวัติส่วนตัวใจบัวฮิดดิ้งเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นลูกครึ่งไทยฮอลแลนด์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สังกัดช่องเจ็ด เรื่องที่สองด้านการศึกษา ใจบัวจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่สามจุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ ใจบัวเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบถ่ายแบบนิตยสารและแคสโฆษณาบ้างจนกระทั่งเอสุภชัยศรีวิจิตรนักปั้นมือทองได้ชักชวนให้เข้าสู่บทบาทการแสดงเป็นนักแสดงเต็มตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เรื่องที่สี่ก้าวแรกในวงการ ใจบัวฮิดดิ้งปรากฏตัวบนหน้าจอทีวีช่องเจ็ดครั้งแรกในฐานะนักแสดงรับเชิญในละครเรื่องสกาวเดือนและต่อมาได้โอกาสรับบทนางเอกละครซีทคอมเรื่องแรกในชีวิตในเรื่องกองพันรักลั่นฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่องที่ห้าผลงานเด่น บทบาทลั่นฟ้าจากกองพันรักลั่นฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทนาฏลดาจากสะใภ้นางรำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทรินภัยรักษาจากสะใภ้อิมพอร์ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บทบาทบุษบาจากแม่เบี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่